붉은 라인을 질주하는
จะไปไหนเนี่ย
อ๋อเราไป
<laughs>
เกาหลีกัน
ไปเกาหลี
ตอนนี้เราจะไปเกาหลีกัน
วิถีแห่งติ่งแล้วต้องอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันเป็น ตรวจหนังสือเดินทางแล้วเราจะเข้าไปข้างในแล้วก็ไปรอข้างในกันเพื่อจะบินตอน 5 ทุ่ม 5 นาที นะเราเข้าไปข้างในกันเลย
จ้ะ
어지러운 길 바람을 갈라 저 앞에 낯익은 코너를 돌면 넌 어느샌가 나타나
ได้อะไรมานะ
ได้เสื้อเสือเพ่น
เสือเพ่น มันจะเป็นยังไง เด็ด เป็นเหมือนรอยสัก รูปเสือเพ่นข้างหลังมีคำว่าเสือเพ่นด้วย
เสือแม่งหน้าเหมือนแมวเลย
<laughs> ไปหาข้าวกินกัน
คะเออ record ละ
ไปกินอาหารไทยมาครับ
อาหารไทย
โอ้โห
อาหารไม่อร่อย แพงอย่าตะหากโคตรแพงเลย ใครจะไปนะกินไปก่อน
อย่าเห็นข้างล่าง
อ๋อ
เก้าอี้ก็มีให้นั่งไม่นั่ง
เออ
ทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้กัน
ตูดเย็นไง
เย็นตรง
มีที่ชาร์จแบตนั่งเฝ้าโทรศัพท์
เรื่องของเรื่องคือ แอบชาร์จ แอบขโมยไฟเขาใช้ กี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะเรียกขึ้นเครื่องตอน 4 ทุ่ม 25
4:25
ตอนนี้ก็ใกล้ละ
อยู่บนเครื่องแล้วสินะ
ตอนนี้เรากำลังรอให้ take off อยู่นะคะ เราจะ ไปถึงเกาหลีตอน 6 โมงเช้า ที่อินชอน นะ
6 โมงเช้ากำลังงัวเงียเลย หนาวหรือเปล่าไม่รู้ดูคนอื่นเขาแต่งตัวกันดิ
เท่าที่ดูก่อนออกมาเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้สูงสุดเนี่ย25
ต่ำสุด
ต่ำสุด
8
ไม่ใช่สิ15มั้งถ้าจำไม่ผิดต่ำสุด15คือ15นี่คือตอนประมาณตี 2 ตี 3
โอ้ อ่ะ
แต่ตอนเที่ยงก็25
เถอะ เก็บแบตไว้
อืม
บายบายเจอกันที่เกาหลี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตี 4
แม่งเสือกปลุกมาแดกข้าว เฮ้ยไม่ได้
อาหาร
ดันปลุกมากินข้าว
ทานข้าวกันนะคะ
เออ
ตี 4โอ้โหมีการมา Good Morning
อืม
อีตอนกำลังเคลิ้มๆเนี่ยนะ ปลุกกูซะ
มันไม่เกี่ยวกับว่าเคลิ้มไม่เคลิ้มหรอก มันอยู่ที่ว่าเราอะนอนผิดเวลาชาวบ้านตลอดเลย ตี 4คือเวลานอนของเรา
โอ้
มาดูกันดีกว่าว่าปลุกกูมาแดกเหี้ยอะไร อย่างแรก มันบอกว่าเป็นข้าวกับหมู
อ๋อนี่มันคล้ายๆข้าวหน้าหมู
เออ อารมณ์นั้นน่ะ
อะไรด้งๆหรือเปล่า
รู้แม่ง
มีเส้น
แต่รู้ว่า ติ่ง <laughs> เพราะว่าแม่ง
ติ่งติ่ง เราสัมผัสได้ถึงความติ่ง
ให้ตะเกียบมาด้วย
อ๋อมีกระเตียบด้วย
เออ มีตะเกียบด้วย
ฮะไอ้ไหนไหนไหน
อะไร เนี่ย คิมชิ นะฮะ เป็นฝาอย่างงี้ด้วย
เขาเขียนอะไรไว้มั่ง
Manufacturer date กับ expire
โอ้โห
หรือก็คือตอนที่กูแดกได้กับกูแดกไม่ได้แล้วเนี่ยเอง
แล้วจะบอกกูทำไมเอามาให้กูแดกแล้วนี่
เผื่อเอาลงเครื่องมาไง
อ๋อ
อ่ะ ต่อไปอันนู้น ที่เชียเหม็น
มาแกะให้ดูหน่อยสิ โอ้ยนี่น่ากินกว่าอยากจะเมา
อ๋อ ไอ้นี่ Chicken with fried rice นี่มึงคือ fried rice เหรอ
อ๋อไฟร้ายก็คือข้าวผัดโอ้โหนี่ข้าว
เออ
แห้งๆนะ
ไม่ใช่ข้าวผัดหรอก ข้าวเอาลงกระทะ กับไข่แล้วขยำรวมกัน
อ๋อ
ตอนแรกเห็นข้างๆเขากินเหมือนกันไอ้เนี่ยแหละ แต่ไม่คิดว่ามันคือ fried rice
อ๋อแล้วก็มี กิมชิเหมือนกัน เริ่มสัมผัสได้ถึงความติ่ง
ไอ้นี่อร่อย
เราใกล้แล้วเราใกล้แล้ว
เป็นไง
อ่ะ
อือฮึ
โอ้ยเจออีเจ๊คนเกาหลีที่นั่งข้าง
เขาทำงานอยู่ไฮแอทโรงแรมไฮแอทเป็นแผนกไปเปิดโรงแรมตามที่ต่างๆ
อ่า
เขาอยู่เมืองไทยมา6 เดือน แนะนำที่เที่ยวอะไรเงี้ยก็คุยเรื่องเรื่อยเปื่อย แนะนำที่เที่ยว แล้วก็เราก็บอกว่าเราจะไปแดบูโด เขาก็บอกว่า ไปทำไมเหรอ อ๋อ Invincible Youth ชูชูแค่เขาก็ แดบูโดแต่ไปดูมันไม่มีอะไรเลยนะ ไปดูแลนโคก็ดูดูดูแล้วก็กลับ อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะแยะเลย โอ้
โอเค
เปิดมาก็ให้กำลังใจกูเลย ยังไม่ทันลงเครื่องเลย โปรแกรมกู
เริ่มแล้ว
น่าสมมากเลย ถึงแล้ว
ถึงไหนอ่ะ
ถึงอินชอนละ
ผ่านอะไรมามั่งก็ไม่รู้เมื่อกี้เยอะ
เห็นลักลอบเข้าประเทศเขาอะ
เขียนมันก็ไปอีใบๆเนี่ย ชื่อที่อยู่เนี่ยอยากรู้ของกูจัง
ขอลายเซ็นไง
เออ
ก็ถึงแล้วแหละก็ตอนนี้ก็นั่งตัดสินใจว่า จะไปด้วยบัสดีแท็กซี่ดีหรือว่า subway ดี
พ่อหมา อยากมี story ถามให้เลือก
อืม
มี story ใช่ไหม รถไฟด่วนเลย ลาก จากสนามบินข้ามมาที่ มันเป็น station ของ รถไฟด่วนนะมันจะมีรถด่วนกับรถไม่ด่วน
อืม
ถ้ารถด่วนเนี่ยจะวิ่งตรงปื๊ดเลยไม่แวะที่ไหน เราก็เลยเลือกด่วนละกันนะ ตอนนี้ขึ้นมา Express Railroad
อ่า
เพื่อจะเข้าโซลจะวิ่งตรงเข้าโซลเลยโดยไม่มีการหยุดพักที่ไหนอีก เหมือนคลองทั้งโบกี้คนเดียวไม่มีคนเลย
ดูดีๆโคตรสงัดเลย
ดีจัง
ตอนนี้เวลาประมาณ
น่าจะ7 โมง
7:30
กว่า
นู่นมาลงตรงนี้
อันนั้น ธรรมดาหรือ express
ตั้งแต่มาที่นี่ เจอสาวสวยบ้างยัง เจอไอดอล
ยัง เลย
เจอแต่เต้าหู้
เนี่ยแหละความจริงความโหดร้ายของสังคมเกาหลี ของจริงแม่งเต้าหู้ทั้งนั้นน่ะ
เต้าหู้ใส่แว่นยังไม่เจอเดี๋ยวเข้าโซลเราอาจจะเจอแบบยุนอา รถไฟก็ดีนะ สวย สะอาด
คนตรวจตัวขาวมาก
สวยด้วย
อย่างขาวเลยเดินมานี่ ขาวจัง
แต่งตัวดี
เหมือนแอร์เลย
มาเป็น ไอดอลเลยอะหน้าตาคล้ายๆ
เป็นแอร์
Wonder Girl คนที่หมวยๆอะจำชื่อไม่ได้
เทนฮอสเตส
เออ
อารมณ์นั้นน่ะ
เมื่อกี้
เป็นคนญี่ปุ่นด้วยอ่ะ
โอ้มีคนทักว่า ทักด้วยภาษาอังกฤษอะตั้งแต่อยู่สุวรรณภูมิอะ
ดูหน้าสิ
แล้วเขาบอกว่า นึกว่าเป็นญี่ปุ่นอะ หน้าอย่างเงี้ยโคตรตี๋เลย แล้ว
ตีหิต
ไม่ใช่สิโอ้โหในเมื่อโบกี้เราตอนนี้มันโล่ง ก็แปลว่าจะไม่มีใครมายุ่งกับเราอีกเลยไม่เคยทำไง
วิ่งเล่น ไม่เคยมีอำนาจ
ขนาดนี้
ขนาดนี้
รู้สึกยิ่งใหญ่อะ ใครจะหาว่าเกรียนก็ไม่สน
มันไม่รู้จักเราอยู่แล้ว มันก็ไม่รู้ด้วยว่าเรามาจากประเทศไทย ไม่เป็นไร
เนาะ
ก็มาถึงโซล station พอเราลงมาปุ๊บบ้านนอกไงไม่รู้เอาไงดีกระเป๋าใบใหญ่มากหนักมากเราก็มันแบบนั่งถอนหายใจเฮือกแบบเห็นขั้นบันไดแล้วแบบ จะดีเหรอวะ
มีกระเป๋าลาก
ใหญ่
คนละสองใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่ง
เป้
เป้อีกและกระเป๋ากล้อง
กระเป๋ากล้อง ขาตั้งกล้อง
ขาตั้งกล้อง
เรียกว่าเยอะ ยืนหน้าบันไดแล้วแบบยืนจ้องกันแบบ ก็มี รถไฟโฮสเตส
อืม
วิ่งมาตามเราอะยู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 กวักมือเรียกแล้วบอกว่าชี้เนี่ยมีลิฟต์มีลิฟต์ขึ้นมีลิฟต์ขึ้น ก็ ขึ้นลิฟต์ตื้อ ปึ้ง ถึงชั้นบน ไปทางไหนวะ
วางใจไงเราก็นึกว่ามันเซียนไงเลยถึงไว้ใจมาด้วย
หลงไหมล่ะ
ฝากผีฝากไข้
หลงไหมล่ะ เออจบ
ไอ้เราเนี่ย ในหัวอกคนที่ไม่เคยมาเกาหลีไง เราก็ไม่เคยไปประเทศไหนอีกนอกจากอังกฤษใช่ไหม แล้ว ยายคนเนี้ยเคยได้ยินมาว่าเคยไปเกาหลีมาก่อน ก็โอ้คงจะคล่องคงจะรู้หมดแหละ เปล่า
มาทัวร์กับแม่งั้น <laughs> คือคราวนี้เกาหลีรอบที่3ของลูกหมาแต่ว่า2รอบแรกคือมาเป็นทัวร์ กับ พระราชมามี <laughs> ซึ่งก็มีรถมารับถึงหน้าสถานีแล้วก็ไม่เคยนั่งรถไฟฟ้าก็ลากกระเป๋าตึ๊ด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 ไป เพื่อจะไปขึ้นต่อรถไฟโอ้ เขาเจออิมแพคงง
โอ้คนก็วิ่งกันในพลาน
ช่วงเช้าช่วง rush hour ด้วยแหละก่อนเรายืนงงๆอยู่ก็มีคนแก่คนหนึ่งเดินเข้ามา เป็นอาสาสมัครเนาะ
เขามีแถบสะพายสีชมพู
เหมือนนางงามเลย
เข้ามา ให้ความช่วยเหลือ
ก็ถามเราว่าอย่างอะไรยังไงอะไรเงี้ยจะไปไหน ทำยังไงเขาก็เลยอ๋อโอเคแล้วเขาก็พาเดิน เดินแล้วเขาก็ตอนแรกก็จะเข้าพอเข้าสถานีปุ๊บเขาก็อู้ คนเยอะมากเลยแล้วกระเป๋าเราใบใหญ่มากเขาเอองั้นเดี๋ยวเดินไปที่ลิฟต์ละกัน แกก็พาเดินเลยเดินนำด้วยนะเดินนำไปเลยตามแกไป ไปตรงปูน ไม่เจอ
หาลิฟต์ไม่เจอ
หาลิฟต์ไม่เจอแกก็โอ๊ะ ก็เริ่มแบบเอ๊ะทำไมไม่มีล่ะปกติมันต้องมีนะอยู่แถวๆนี้แหละ แกก็พาเดินกลับทางเดิมแหละ เราก็โอเคไม่เป็นไรแกก็เดินแกกลับมาอีก ปรากฏว่าลิฟต์อะ มันอยู่ไอ้ตรง แถวๆที่เราอยู่แหละ <laughs> ก็ในที่สุดเราก็มาเจอลิฟต์ได้นะ ก็ลงไปแล้วก็ปื๊ด มาถึงสถานี ที่เป็นที่หน้าเกสต์เฮาส์เรา ลงเลยลงแล้วลากกระเป๋าแกะแกะแกะ แกะอีก บันได
เปิดสังขารเมื่อแก่ เป็นไงล่ะ
คือเมื่อตะกี้อ่ะ ไม่มีลิฟต์
แบกขึ้นมาเนี่ย
โอ้โห แล้ว เป้าหมายต่อไปเขาบอกว่า
มันควรจะให้ประมาณอายุ 20 มาทำ อายุ 20 ปลายๆแล้วไง
เตอนนั้นโง่ไง ยังไม่รู้คือเดินไปอีกล็อกนึงอีกนิดนึงอ่ะมีลิฟต์ ไม่รู้อ่ะ
อันนี้ขึ้นมาจาก subway ฮะ ขึ้นมาจากใต้ดิน รู้สึกชีวิตลำเค็ญมาก คนที่มันอยากจะอินดี้เนี่ย แลกมาด้วยหยาดเหงื่อ
ใช่
ด้วยความเปรี้ยวอ่ะ ซ่ากันนักเนี่ย อยากมาเอง เขาบอกว่าให้เข้าไปทางตรอกที่อยู่ตรงร้านสกินฟู้ด ซึ่ง
ข้างๆนี่ขวา
นี่คือสกินฟู้ด ตรอกนี้
ใช่
โอเค ลุยต่อ
ที่นี่คือ อ่านว่าเคียร่านะ
เคียร่า
มั้ง920ที่พักของเรา ตลอดนะ
เป็นรูปเด็กน้อย เปลี่ยนรองเท้าแล้วก็เดิน
เดินเข้าห้องมาปุ๊บ แม่ง มึงใช้เลนส์วายถ่ายใช่ไหม ในเว็บนะว่างใช่
เมื่อกี้ลอง เข้าไปในห้องแล้ว พบว่ามีไว้นอนจริง
อย่าเรียกไว้นอนไว้ซุป
ๆหัวนอน อ่ะเดินดูข้างในหน่อยไหม
ฮะ
เดินดูข้างในหน่อย
ขึ้น ชั้น2ก็เป็น twin room double room standard double room
อ่ะ
ไปขึ้นกัน
เราจะมากินอาหารเช้าที่นี่ เราอาจจะมาต้มมาม่าที่นี่ด้วย
시작이다. 웃으며 시작했던 가벼운 핑퐁 게임 어느새 마음속에
เท่านี้แหละจ้ะ เคียร่า920นะ ถือว่าเป็น ห้องพัก ก็ใช้ได้แหละ ในราคาอยู่ ค่อนข้างอยู่กลางเมือง
กลางมาก
ราคาก็โอเคแหละแบบ เหมาะกับซุกหัวนอน ห้องหับก็สะอาดดีโอเค
친구들 모두 아무 상관없어.
붉은 레인을 질주하는 스프린트.